ถ้าจะลองเปลี่ยนชื่องูเห่าให้มันชื่อนิ้งหน่อง หรือว่าเปลี่ยนชื่องูเห่าให้ชื่อกุ๊กกิ๊ก แต่พิษก็ยังเหลือเท่ากับงูเห่าใช่ไหมโยม นะข้อนี้ทุกท่านก็คงจะทราบดี ถ้าจะเปลี่ยนจากคำว่าชู้ไปเป็นคำว่ากิ๊ก ก็ยังเป็นชู้อยู่นั่นแหละ ถ้ากิริยาการทำยังเป็นชู้เหมือนเดิมนะโยม ตรงนี้ก็ท่านผู้รู้ท่านหนึ่งได้ตอบไว้ดีนะมีคนมาถามกันบ่อยเลยว่าการเป็นชู้กันเนี่ยบาปมากไหมก็บอกบาปมากสิโยมเป็นชู้นี่บาปมากนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะแล้วต้องชดใช้กรรมกันเนิ่นนานทีเดียววันนี้อาจจะดูเหมือนเสวยสุขอยู่ บนความทุกข์ของอีกสามีหนึ่งอีกภรรยาหนึ่งทั้งที่รู้ว่าภรรยาสามีของตนไปมีชู้แล้วตัวเองก็แอบกินลักกินขโมยกิน นะหรือว่ากินแบบโจ่งแจ้งก็ตามทีมันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดีฉะนั้นความสุขวันนี้มันจะพาไปสู่ความทุกข์มหาศาล ก็มีโยมถามว่าแล้วเป็นชู้กันในบาปมากไหมแล้วถ้าเปลี่ยนจากคำว่าชู้ไปเป็นคำว่ากิ๊กวันนี้เป็นกิ๊กกันเนี่ย นะก็บอกว่ามันก็ชู้เหมือนเดิมเลยโยมเปลี่ยนชื่องูเห่าให้ชื่อนิ้งหน่องอ่ะมันก็งูเห่าอยู่นั่นแหละพิษก็เหลือเท่าเดิม มันก็เหมือนกับอะไรก็ติดหัวอยู่ตรงนี้นะโยมนะกิ่งไม้มันก็ติดหัวมันก็รกอยู่ในหัวสมองรกอยู่ในหัวใจ คือบางทีไม่ได้เป็นชู้ทางกาย แต่ว่าใจเนี่ยมองสามีเขามองภรรยาเขาผัวเขาเมียเขาแหมทำไมสวยกว่าของเราทำไม ดูดีกว่าของเราทำไมเราจะได้มาเป็นเจ้าของมาครอบครองมันก็เหมือนกับมีอะไรมาคอยกวนใจอยู่อย่างเนี้ย มากวนใจกิ่งไม้รบกวนหัวอยู่อย่างเนี้ยมันก็ติดอยู่อย่างนี้แหละแล้วก็เหมือนกับมีอะไรก็ คือก็รู้อยู่กับใจว่าตัวเองกำลังลักกินขโมยกินหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ฉะนั้นจะเปลี่ยนจากคำว่าชู้เป็นคำว่ากิ๊กหรืออะไรก็ตามทีท่านผู้รู้ท่านนี้ได้ตอบว่าดีมากๆว่างูเห่าเปลี่ยนชื่อมันก็ยังเป็นงูเห่าวันยังค่ำ นะโยมก็เอางูยางมาให้ นะก็ บอกว่า ดังนั้นท่านทั้งหลาย ความรักที่เป็นเพียงแค่ผัวเดียวเมียเดียวและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในฐานะที่เราเป็นได้มันไม่ต้องมา อะไรนะ มันไม่ต้องมาถูกรบกวนด้วยอะไรที่มันเหมือนกับกวนหัวจิตกวนหัวใจกวนหัวสมองอยู่นั่นแหละ ถ้าหากว่ามั่นใจว่าคนที่เรารักและเราเลือกแล้วแล้วก็จริงใจจริงจังอยู่กับเขา นะพระพุทธเจ้าก็ พยายามให้คนออกจากกามแต่ถ้าออกยังไม่ได้ออกจากกามยังไม่ได้ก็ให้มีกามเฉพาะ ผัวเดียวเมียเดียวของเราจะได้ไม่ต้องไปสบตากับอสรพิษ นะซึ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็นร้อยชื่อพันชื่อมันก็ยังเป็นอสรพิษอยู่นั่นเองพิษก็ยังเหลือเท่าเดิม ฉะนั้นท่านทั้งหลายก็คงเป็นข้อคิดเตือนใจเล็กๆน้อยๆ จากความรู้ของท่านผู้รู้ท่านหนึ่งให้ข้อคิดไว้ดีเรื่องนี้ ขอเจริญพรจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจเพราะวันนี้ถ้าเราสร้างสิ่งที่เป็น นรกในปัจจุบันนรกในอนาคตเบื้องหน้ายังไงก็ต้องได้เพราะคือการเก็บสะสมหน่วยกิตของนรกวันนี้นรกเบื้องหน้ายังไงก็ต้องเป็นทุกข์ต้องชดใช้กันเนิ่นนานแน่นอนเจริญพรกับงูของเล่น